ฮัลโหลครับ วันนี้เราจะมาลอง ล้างท่อดู วันนี้อากาศดี ท่อรถ ผมเป็นท่อสแตนเลส วันนี้ก็ ลองซื้อมาจากร้านนะ เขาบอกว่ามันดี เนี่ยยี่ห้อเนี้ย ก็ลองดู เป็นขวด แล้วก็มีถุงมาให้ พร้อมกับคู่มือการใช้งาน แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่า ข้างในมันมีอะไรกัน นะ คราวนี้เราจากการแกะนะ เปิดดูก็จะมีคู่มือ เขาบอกว่าถอดท่อก็ได้ ไม่ต้องถอดท่อก็ได้ แล้วก็ถ้าไม่ถอดท่อ ก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยแหละ จุ่มน้ำยาตัวนี้แหละ แล้วก็เช็ดที่ท่อ แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย อุปกรณ์ที่ให้มามีหัวสเปรย์ด้วย แล้วก็มีถุงมือด้วย ดูจากความปลอดภัยในชีวิตแล้ว ถอดท่อดีกว่า เดี๋ยวไปโดนสีแล้วงานเข้า มา เดี๋ยวเราไปถอดท่อรถกัน เราไปดูด้วยสภาพท่อรถ ตอนนี้เป็นยังไง มาครับ ตอนนี้เรามาดูรถ ว่า ทำไมถึงต้องล้าง ตอนนี้เรามาดูสภาพท่อกัน เห็นไหม อันนี้เป็นท่อสแตนเลสนะฮะ แต่สงสัยเกิดจากการใช้งานหรือเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยเดี๋ยวจะลองน้ำยาว่า น้ำยาเนี่ยมันดีจริงไหม แต่ถ้าเราไม่ถอดท่อเนี่ย ก็เห็นอยู่นะครับว่า ซอกซอยมันเยอะ ฉีดไปเดี๋ยวโดนสีแข็งเครื่อง คราวนี้เรามาดูว่าท่อนี้คือท่ออะไร ท่อบ้านๆนะ พอลั่น แต่มันก็ยังไม่เทพ โอเค คราวนี้เรามาดูว่าลืมไป มาดูว่าทำไมถึงต้องล้าง ทำไมมันสีนี้ มาดูเลขกิโลกันหน่อย ใช้งานมาแล้ว 30,000 นิดๆ อาจจะเป็นที่เหตุผลทำให้ท่อเป็นสีนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวถอดท่อก่อน แล้วเราก็จะมาดูกัน ว่าน้ำยามันดีจริงไหม โอเค เราก็ดูครับ <coughs> ตอนนี้เรามาถอดท่อ คนนี้ต้องถอดกาบหม้อน้ำออกก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเวลามันล้วงประแจตรงนี้ แล้วมันติด หรือต้องถอดกาบหม้อน้ำออก กาบหม้อน้ำออก ตัวนี้ต้องถอดออก ไม่งั้นเดี๋ยวไขท่อแล้วมันติด โอเคเดี๋ยวเรามาไขกันต่อ แต่เวลาไข กาบหม้อน้ำ ระวังตัวนี้หายนะฮะบูทเล็กๆนี่ เห็นไหม ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเนี่ยบูทตัวนี้ที่อยู่กับพลาสติกหม้อน้ำเนี่ย หายไปละงานเข้าเลยนะครับถอดแล้วก็ระวังหน่อย เดี๋ยวเผื่อหล่นกระเด็นหายไปไหน โอเคเดี๋ยวเราจะถอดน็อตใต้ท่อ เราจะถอดท่อออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาดูกันโอเคครับครับผมคันนี้ท่อได้ออกมาแล้ว สภาพท่อนะ อ่ะอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราถอดท่อเนี่ย ถ้าเราไม่มีเด็กมีอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะนั้นระวังตัวนี้นะ ถ้าใครคนไหนเคยถอดท่อแล้วก็ไม่ใช่ปัญหา คนไหนอยากจะถอดเอง นะขอโทษทีนะอันนี้ แหวนทองแดง ถ้าสมัยก่อนถ้าเราขี่รถ สองจังหวะหรืออะไรก็เลยไปเกณฑ์คอท่อแหละ แต่ตัวนี้มันจะเป็นแหวนทองแดง ระวังแล้วกันว่า ถ้ามีเด็กอยู่ที่บ้านกำลังถอดอยู่มัวแต่ทำทางนู้น ทางนี้เด็กเอาไปเล่น นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครไม่มีประแจบล็อก เนี่ย ก็วิ่งออกไปตลาดซื้อซะ นี่ตัวทีเบอร์12ใช้ได้แน่เอาความยาวยาวกว่าตัวนี้นิดนึงนะ ก็จะไขง่ายพอดีเป๊ะไม่ต้องมีประแจบล็อกทั้งกล่องก็ ถอดท่อได้แล้ว ถึงจะเป็นท่อเดิมก็ถอดได้ นะโอเคเดี๋ยวเราลองมา ฉีดสเปรย์ท่อเดี๋ยวขอประกอบสเปรย์เราประกอบกันแล้วเนี่ยมันจะมีหัวจุกมาให้เนี่ยแล้วก็ใส่หัวจุกกันซะ เสร็จเขาบอกว่านี่โลโก้ในท่อวิ่ง เดี๋ยวถ้าไม่วิ่งนะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน work ไปถ้า work ก็ไปหาซื้อกันมา เอาเวรกรรม อ่ะโอเคเรามาฉีดสเปรย์ล้างท่อกัน นายแบบอาจจะไม่หล่อเลยนะ ตอนนี้เราก็โชกโชกโชก เหมือนมันมี ส่วนผสมของน้ำกรดหรืออะไรสักอย่างฉุนจมูกมากเลย คนไหนมีผ้าปิดจมูกก็เอาผ้าปิดจมูกมาใส่ก็ดีนะ ฉุนจมูกมากเลย โอเคนี่ฉีดไปทั้งท่อเนี่ยยังใช้ไปได้หน่อยเดียวเองแต่ทีนี้มาดูมันดีจริงไหม นี่มันมีปุ่ม safety ด้วยนะ กันไว้เด็กมากดเล่น ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บมันจะกดไม่ลง เนี่ย เรามาดูเวลา นี่เราเริ่ม ตอนกี่โมงเนี่ยเราไม่มีนาฬิกาด้วย ไหนดูดิ คู่มือเขาบอกไว้ว่า เขาไม่บอกเวลานะโอเคเดี๋ยวเราเผื่อแล้วกันว่า ครึ่งชั่วโมง แล้วมันจะ work ไหม โอเค <coughs> พอดีเข้าไปกินข้าวมาเดินมา เมื่อกี้ตอนที่เราฉีดสเปรย์ครั้งแรกเนี่ย มันตอน 7:50 ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วล่ะ 9 โมงไหม นี่ 9 โมงนะ สรุปแล้วก็เวลาก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆวางทิ้งไว้ นี่เรามาดู <coughs> ก็ขาวขึ้นนะแต่ก็มีบางส่วน ที่ยังไม่ออก ในคู่มือเขาบอกว่าอันไหนที่ เป็นคราบลึกๆก็ใช้สกอตไบรท์ขัดเดี๋ยวลองเอาสกอตไบรท์ขัดดู ส่วนนี้สายรัด ก็เงาขึ้นมาหน่อย โอเค เดี๋ยวลองเอาสกอตไบรท์ไล่ขัดฉีดสเปรย์แล้วสกอตไบรท์ไล่ขัดดู โอเคเดี๋ยวขัดเสร็จได้ไงเดี๋ยวดูอีกที ก็โอเคนะครับสะอาดขึ้น แต่ ถ้าให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 80% ได้ เพราะว่าดูแล้ว น่าจะเป็นเพราะเนื้อสแตนเลสของท่อแต่ละยี่ห้อเนี่ย มันเป็นเนื้อสแตนเลสที่ผสมมาไม่เหมือนกัน มันก็เลยไม่ได้ขึ้นเงาวิ้ง อย่างที่ คาดการไว้ว่าจะใสเหมือน พวก CB 650F ก็ไม่ใช่ หรือจะใสเหมือนท่อเดิม ก็ไม่ มันก็จะเป็นแบบขาวขุ่นๆด้านๆแต่ก็คือ คราบตะกันที่มันเป็น ตะกันเวลาเราขี่รถไปแล้วเศษน้ำเศษอะไรกระเด็นใส่แล้วมันเป็นตะกันแดงๆก็หายออกหมด เอากระดาษ ไม่ใช่เอาสกอตไบรท์ลูบก็ไม่ได้ลูบแรงอะไรก็เหมือน ขัดล้างจานปกตินี่แหละ ขัดล้างจานตามปกติส่วน อัตราการสิ้นเปลือง ดูแล้วยังล้างอีกได้หลายรอบ ก็ขวดนี้ก็ยังใช้ได้อีกดูแล้ว ไม่ต่ำกว่า2รอบ3รอบ อันนี้ผมซื้อมา ในราคา 190 บาท ถ้าซื้อในกรุงเทพอาจจะถูกกว่า นะ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที โอเค เน็กทุกคนอาจจะมีปัญหา เวลา ใส่ประเก็น ใส่ตัวเนี้ย เข้าไปในท่อเนี่ย เข้าไปใส่มาในท่อตรงเนี้ย ใส่ท่อตรงเนี้ย แล้วมันชอบหล่นเนี่ย มันชอบหลุดมันหลุด เพราะงั้นจะทำให้เราใส่ท่อไม่ได้ เพราะเราต้องใส่ตัวนี้ก่อนแล้วมันหลุด นะ วิธีแก้ง่ายๆ
พ่อทำอะไร
เพราะอัดวิดีโอ นี่จระบีครับอัดไว้ก็ดู
วิดีโอให้ใคร
นี่จระบี ป้ายไป สักสองด้านนิดนึง
นี่คือบุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อันเนี้ยเวลาเราไปแปะเนี่ย มันก็จะอยู่แบบไม่มีหลุด
ไม่
ปุ๊บ เห็นไหม ไม่หลุด ทำให้เราใส่ท่อง่าย ถ้าเราไม่แปะ เวลาเราใส่ท่อมันก็จะหล่นป๊อกหล่นป๊อกมาเราทำให้เราใส่ท่อไม่ได้ เนี่ยวิธีเล็กๆน้อยๆ ป้ายจะรีแป๊บนึงแล้วก็แปะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ท่อกันโอเคแต่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวใส่ท่อเสร็จแล้วจะมาให้ดู อันนี้ผมจะมาอธิบายอย่างหนึ่ง คือเวลาเราใส่ท่อเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ท่อไอเสียเนี่ย เรามีปัญหากันว่า มันใส่ยากใส่อะไรใช่ไหมฮะ เพราะเวลาไขไปแล้วนะสายมันจะบิดเกลียวสายตัวเนี้ย มันจะบิดเป็นเกลียว วิธีก็คือก็ต้องถอดแจ็คออกใช่ไหมแจ็คมันก็อยู่ใต้ตรงนี้ คราวนี้ทิปมันมีอยู่เล็กๆตัวนี้มันจะเป็นแจ็คเล็กๆเห็นนะ นะ เห็นแจ็คไหมฮะ ตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้กดนะฮะ นี่มันมีข้างใต้เนี่ยมองเห็นข้างใต้เนี่ย นะ ข้างใต้เนี่ยนะถ้าเราสังเกตดีๆนะ มันจะเล็บก็ได้ถ้ามีเล็บหรือไขควงเล็กๆหรือเล็บก็ได้แค่งัดมันขึ้นเนี่ย งัดมันขึ้นนิดเดียวเองแล้วมันก็จะดึงแจ็คตัวนี้ออก ดึงแจ็คตัวนี้ออกได้ คราวนี้เราจะใส่สายปลั๊กง่ายๆไม่ใช่กดนะฮะบางคนคิดว่าจะโอ้เนี่ยแหละ ว่ากดตรงนี้กดตรงนี้ไม่ใช่นะฮะตัวนี้มันกดไม่ได้ ใช้งัดตัวนี้นิดเดียว นิดเดียวนะงัดทางใต้เนี่ยที่นิ้วชี้ผมเนี่ยงัดนิดเดียวก็จะกลืดออกง่ายๆคราวนี้เราจะใส่ปลั๊กตัวนี้ ใส่ง่ายละ โอเคเดี๋ยวใส่ท่อเสร็จแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันโอเค ก่อนที่ เราจะปิดกาดหม้อน้ำในตัวสีดำเนี่ยนะ เราก็สตาร์ทเครื่องรถก่อน แล้วก็เช็คดูว่า มันมีลมรั่วอะไรออกมาตรงท่อไอเสียไหม ถ้าไม่มีก็คือจบ แต่ถ้าในกรณีที่ เราจะระบีป้าย คอท่อนะ มันก็จะ มีควันขึ้นเพราะจระบีมันไหม้ มีควันขึ้นตอนแรก เพราะจระบีมันไหม้อย่าตกใจไม่มีอะไรหรอกเพราะฉะนั้นเวลาทาจระบีแปะ ก็พยายามทาให้มันน้อยๆเดี๋ยว ควันมันจะเยอะแล้วเดี๋ยวจะตกใจกันโอเคครับ สรุปแล้ววันนี้การ ถอดท่อมาล้างก็จบเพียงเท่านี้ ผมกลับกล้องทุกคนงงว่าไม่รู้เนี่ย ขอโทษด้วยแล้วกัน ดูแนวนี้แล้วกันเนาะ ก็ นี่เดี๋ยวงวดหน้าผมจะซื้อ ผ้ายีนมาลองปัดดู แล้วดูด้วยว่ามันจะเงากว่านี้ไหม โอเควันนี้ขอ